ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เย่ก็โอเคนะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาดูตัวละครอัปเดตที่ 11.5 หรือว่าอัปเดตวันพีซกันอีกแล้วเนาะซึ่งตัวละครนี้อาจจะเป็นตัวละครสุดท้ายในอัปเดตนี้แล้วนะ ซึ่งก็จะเป็นเจ้าอูตะนั่นเองเนาะหรือว่าในเกมชื่อว่าเอโดนะ ซึ่ง stat ที่เรามีเนาะก็เป็นเลเวลตันอยู่ที่ 30 เนาะมี category leader เป็น Vengeful Justice นะ ก็จะบวก damage เป็น 100%นั่นเองเนาะแล้วก็ค่า Modify เนี่ยจะเป็น 100 ทุกช่องนะ แล้วก็วางสูงสุดได้ที่ 4 ตัวนั่นเองเนาะเป็นตัวละครท่าสีเขียวนะ หรือว่า green นั่นเองนะ แล้วก็มี passive ติดตัวเป็น Race STA นั่นเองนะ เป็นตัวละครระดับ Secret เนาะสามารถหาได้จากการลง Legend Stage นะ ก็เป็น Legend Stage ล่าสุดเนี่ยแหละ อย่างด่าน Dream Island เนาะนี่ก็เป็น Dream Island นะ ก็จะเป็นตัวละคร drop rate อยู่ที่ 3%เนาะหรือว่าถ้าสมมุติว่าใครดวงกุดเหมือนกูจริงๆเนี่ย ก็ให้เราไปทำการการันตีเอาเนาะก็คือให้มาตรง Miracle Creation นะ หรือว่าที่เอาไว้ทำตัวละครระดับ MR นั่นเองนะ ก็ นี่เลยให้มาตรงนี้เลยเอโดเนาะก็จะใช้เป็นการ์ดไอดอลเนาะแล้วก็เป็นเหรียญของอุตะนะ นั่นแหละคือการันตีนะนั่นแหละ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการเกริ่นขั้นต้นนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมไปแล้วกันเนาะว่าสำหรับเจ้าอุตะร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าสำหรับเจ้าอุตะเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยแล้วกันนะก็โอเคเนาะสำหรับโมเดลของเจ้าอุตะก็เป็นประมาณนี้นะ โดยรวมเนาะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีความสามมิติอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่ากูชอบนะ กูให้คะแนนเต็ม 10 เลย ไม่ว่าจะเรื่องของการยืนมีท่าเต้นนะ แล้วก็เรื่องของ particle ที่เป็นเหมือนตัวโน้ตวิ่งรอบๆตัวเนาะคืออันนี้ถือว่าสวยนะ นี่แหละสมแล้วที่เป็นตัวละคร secret นะ ถึงแม้ว่าเรื่องชุดหรือว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันจะเป็นแบบ 2 มิติหรือว่า PNG นั่นเองนะ ก็โดยรวมถือว่าชอบแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องของโมเดลนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเรื่องของโมเดลนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของท่าโจมตีเลยแล้วกันเนาะก็โอเคนะสำหรับค่าวางขั้นต้นก็อยู่ที่ 1,500 นะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บโอเค ก็สำหรับ damage ต้นเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,220 นะ ระยะอยู่ที่ 44 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 6 วินะ วางขั้นแรกตีเป็นแบบ Circle เนาะแล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะ แล้วก็มี passive ติดตัวเป็น Rest STA นั่นเองนะ หรือว่าการเติมอาหารทุกการโจมตีนั่นเองเนาะก็จะมีผลตั้งแต่การเล่น Insane ขึ้นไปนะ ก็สำหรับท่าโจมตีเนาะ ก็จะเป็นการยิงตัวโน้ตไปข้างหน้านะแล้วก็หมุนเนาะซึ่งสำหรับเจ้าอุตะเนี่ยวางขั้นแรกเนี่ยมันก็จะมี skill ให้กดเลยเนาะซึ่ง skill ก็จะชื่อว่าเอโดบัฟนะมันจะทำการเพิ่ม damage ให้กับตัวละคร 2.35 เท่าเนาะก็จะคล้ายๆกับเจ้าน้องไอนั่นแหละแล้วก็จะทำการเติมอาหารให้ 25 อันนะประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวค่อยกดทีหลังแล้วกันนะเรามาดูเรื่องของท่าโจมตีก่อนแล้วกันซึ่งเรื่องของท่าโจมตีก็อย่างที่บอกไปนะก็เป็นการยิงตัวโน้ตไปข้างหน้าเนาะ แล้วก็โน้ตก็จะหมุนเป้าเป้าเป้าประมาณนี้ซึ่งเอฟเฟกต์สวยนะไหนดูเรื่องของ skill เขาเรียกว่าของแอนิเมชันเนาะ มีแอนิเมชันไหมเนี่ยหรือว่าแค่ยืนเต้นเฉยๆอ๋อมีอยู่มีอยู่มีอยู่ก็เหมือนจะชูมือขึ้นเนาะชูมือขึ้นแล้วก็ยิงโน้ตไปข้างหน้านะ ปั๊บปั๊บ แมวแล้วก็โน้ตหมุนแล้วก็เป็นระเบิดเนาะประมาณนี้ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Musician Rush นะก็ตีเป็นแบบ Circle เนาะก็จะบวก damage เป็น 1478 นะแล้วก็บวกระยะไป 6 เนาะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 4,300 นะก็เดี๋ยวอัพกันเลย ปุ๊บโอเคนะก็จะตีเป็น Circle ที่ใหญ่ขึ้นมาประมาณนึงนะแล้วก็ยังตีพื้นอย่างเดียวอยู่เนาะ เหมือนแอนิเมชันจะเหมือนเดิมนะ แอนิเมชันเหมือนเดิมเนาะไหนดูดิว่าโจมตียังไง อ๋อก็เป็นการยิงตัวโน้ตไปเหมือนเดิมแหละแต่คราวนี้จะยิงหลายโน้ตหน่อยเนาะก็คือล่างเมื่อกี้ไม่เดี๋ยวต้องเรียกว่าขั้นเมื่อกี้ยิงโน้ตแค่ตัวเดียวเนาะแต่อันนี้มันยิงหลายโน้ตนะซึ่งลืมดูฮิต โอ้โหอันนี้หลายฮิตเลยแหละท่าเนี้ย ตึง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 ก็หลายฮิตอะดูเอาเองแล้วกันเนาะส่วนท่าแรก ประมาณ3ฮิตเนาะส่วนท่านี้ก็หลายฮิตอะ <laughs> อีกทีสิ ประมาณนี้นะกันเนาะสำหรับท่าโจมตีนะถือว่าเรื่องของ particle สวยเนาะแต่ว่าแอนิเมชันอาจจะธรรมดาไปนิดนึงเนาะแล้วก็ลองอัพกันต่อเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคก็อัพตันแล้วนะไปเดี๋ยวลองกด skill หน่อยละกันเนาะก็คือ skill อย่างที่บอกไปนะเอโดบัฟนะ ปุ๊บ ก็คือเป็นจะมีพลุพุ่งขึ้นมาเนาะแล้วก็จะมีเป็นบวก damage ขึ้นบนหัวแบบนี้เนาะก็อย่างที่บอกไปอะมันเหมือนน้องไอเนาะ แต่ว่า cooldown โห cooldown นาทีกว่าถือว่านานอยู่นะ ก็โอเคนะสำหรับเจ้าอุตะเนาะอัพตัน damage จะอยู่ที่ประมาณ 101,050 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 80 นะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 6 วิเนาะอัพตันตีเป็นแบบ Circle เนาะแล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะแล้วก็มี passive ติดตัวเป็น Raise STA นั่นเองนะแล้วก็อัพตันมี skill ให้กดเป็น Edo Buff นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวลอง buff เลยละกันนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ buff น้องไอถึงแม้ว่าตัวเจ๊แกจะมี buff อยู่แล้วเราก็จะ buff น้องไออยู่ดีนะ ซึ่งพอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 203,710 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 97 ส่วน SPA ก็อยู่ที่ 6 วิเท่าเดิมนั่นเองนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าอูตะร่างแรกนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันเนาะว่าสำหรับร่างที่ทำการ evo ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะ ว่าสำหรับเจ้าอุตะเนี่ย หลังจากที่เราทำการ evo ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย เราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยละกันนะ ก็โอเคนะสำหรับเรื่องของโมเดลก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เหมือนร่างเนี้ยจะใส่เป็นเรื่องของชุดเกราะนะ แล้วที่สำคัญพี่แกมี jetpack ด้วยนะ เชี่ยโคตรเท่นะ คือแบบ ดูดิมีลงมีโล่นะ ใส่มงกุฎด้วยแถมถือดาบใส่เป็นกรงเป็นเกราะนะ คือต้องบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่ากูไม่เคยดูเรื่องของวันพีซเนาะ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนเจ้าอุตะเนี่ยจะเป็นตัวละครที่อยู่ในภาค movie ป่ะไอ Film Red อะไรสักอย่างเนี่ย ซึ่งกูไม่เคยดูนะ ขนาดภาคธรรมดากูยังไม่เคยดูเลย แล้ว movie จะเหลืออะไรนะ แต่โดยรวมเนาะถือว่าร่างนี้ก็แม่งโคตรเท่เลยนะ คือมันได้คะแนนไปเพราะเรื่องของ jetpack เลยนะ ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ ซึ่งโดยรวมกูชอบเรื่องของโมเดลนะ แต่แบบมันอาจจะลบเรื่องของ particle เรื่องของดนตรีไปเนาะที่มันวิ่งรอบๆตัวนะ แต่ก็แบบก็ได้อยู่แหละเรื่องนี้ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะสำหรับเรื่องของโมเดลเนาะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะโมเดล ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของท่าโจมตีเลยละกันนะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางก็อยู่ที่ประมาณ 2,400 เนาะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บ โอเค ก็สำหรับ damage ต้นเนาะก็จะอยู่ที่ 16,100 เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 49 นะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 6 วิเนาะ วางขั้นแรกตีเป็นแบบ Circle เนาะ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะ แล้วก็มี Passive ติดตัวเป็น Raise STA นั่นเองเนาะ แล้วก็หลังจากทำการ Evo ขึ้นมาแล้วเนี่ย พี่แกจะมีวงเล็บเป็น Dream Knight นั่นเองนะ แล้วก็วางสูงสุดได้ที่ 3 ตัวเนาะ Category Leader ก็จะเป็น Vengeful Justice เนาะ ก็จะบวก damage เป็น 120% นั่นเองนะ ส่วนเรื่องของท่าโจมตีก็เป็นการยิงโน้ตเหมือนเดิมเลยนะ ไหนดูแอนิเมชัน แอนิเมชันก็จะประมาณนี้เนาะ ตวัดดาบ ตวัดหอก เอาเรียกว่าตวัดอาวุธดีกว่า แล้วก็จะยิงเป็นตัวโน้ตไปเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะ วางขั้นแรกก็ยังมี skill กดเป็นเอโดบัฟเหมือนเดิมนั่นเองเนาะ ซึ่งท่านี้ตีกี่ฮิตเอ่ย 1 2 3 4 ก็ประมาณ 4 ฮิตนะ โดยประมาณเนาะ อีกทีสิ 1 2 3 4 ประมาณนั้นละกันเนาะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Blazing Tornado เนาะ ก็จะตีเป็นแบบลายนะ ก็จะบวก damage เป็น 18,730 เนาะ แล้วก็บวกระยะไปอีก 6 นะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 6,000 เนาะ ก็เดี๋ยวอัพกันเลย ปุ๊บ โอเค ก็จะตีแอร์แล้วนะสำหรับขั้นนี้ ตีเป็นลายแล้วก็ตีเป็นแอร์นะ โอ้ เดี๋ยวดูแอนิเมชันก่อน แอนิเมชันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเรื่องของ Particle Tornado ถือว่าสวยอยู่ เนี่ย แมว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  แต่ว่ารู้สึกว่ามันช้าไปหน่อยนะ รู้สึกว่าท่ามันช้าไปหน่อย อีกทีสิ ประมาณนี้กี่ฮิตเอ่ย โอ้โหอันนี้เลือดน้อยเดี๋ยวรอฝั่งนี้ 1 2 3 4โอ้4ฮิตนะทอร์นาโด4ฮิตท่าแรกก็ประมาณ4ฮิตเนาะคือไออูตาเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ตีหลายฮิตอยู่นะ แถมอัพแค่4ขั้นก็ตีแอร์แล้วเนาะอัพไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ด้วยนะ อีกทีสิ ประมาณนี้นะท่าพายุเนาะก็เดี๋ยวอัพต่อเลยปุ๊บ ปุ๊บโอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Starlight Disco เนาะก็ตีเป็นแบบ AOE เนาะก็จะบวก damage เป็น 37,461 นะแล้วก็บวกระยะไปอีก6เนาะแล้วก็บวก SPA ไปอีก2นะก็จะตีเป็น8วินั่นเองเนาะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 9,600 นะก็เดี๋ยวอัพกันเลย ปุ๊บโอเคก็ตีเป็นแบบ Full AOE เนาะประมาณนี้ โอ้โหท่าแอนิเมชันก็เหมือนเดิมนะแต่ว่าจะเปลี่ยนการโจมตีเป็นเรื่องของเสกบอลดิสโก้มาแทนนะเฮ้ยถือว่าเท่นะเรื่องของ particle เนี่ย ระเบิดตูมแต่ว่าอาจเรื่องของระเบิดอาจจะดูเบาไปหน่อยนะ ปั๊บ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 ลอยขึ้นมาแล้วก็ ตูม มันก็สวยแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะเพราะว่าดูแล้วเอฟเฟกต์ระเบิดมันค่อนข้างน้อยไปหน่อยเนาะ แต่ว่าโดยรวมถือว่าสวยนะ เรื่องของ particle อ่ะถือว่าสวยเลยแหละ แป้วแป้วแป้วแล้วก็ ตูมประมาณนี้ละกันเนาะก็เดี๋ยวอัพต่อเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคก็อัพตันแล้วเนาะก็เดี๋ยวลองกด skill หน่อยละกันนะ ก็สำหรับเรื่องของ skill ก็ท่าเหมือนเดิมเลยนะเอ้ยเดี๋ยว นะพี่แก summon ได้ด้วยเหรอ อุตา summon ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย summon เลือด400,000นะเฮ้ยเฟียวนะมัน summon ขั้นไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อมัน summon ขั้นท้ายว่ะสำหรับอูตะนะเฮ้ยเฟี้ยวนะ เป็นทั้ง support เป็นทั้ง summon แล้วก็เหมือนจะอิง damage ตัวจาก เขาเรียกว่าอิงเลือด summon จาก damage โจมตีปะอันนี้430,000ใช่มันอิงจาก damage โจมตีถ้าสมมติว่าอูตาตีล้านหนึ่งก็คือ summon ล้านหนึ่งเลยใช่ไหมตามที่เข้าใจนะก็แหละประมาณนั้นละกันเนาะก็สำหรับ damage อัพตันของเจ้าอูตานะก็จะอยู่ที่ประมาณ 439,900 นะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 96 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 8 วินะอัพตันเต็มแบบ Full AOE เนาะแล้วก็มี passive ติดตัว Press STA นั่นเองนะแล้วก็จะมี skill ให้กดเนาะเป็น Edo buff นั่นเองนะก็เดี๋ยวลอง buff กันเลยละกันเนาะก็ buff เมอร์ลินก่อนเลย แล้วก็ buff น้องไอเหมือนเดิมนะถึงแม้ว่านายจะมี buff แต่เราก็ใช้ buff น้องไออยู่ดีเนาะ ซึ่งพอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 621,290 เนาะระยะก็อยู่ที่ 117 นะ ส่วน SPA ก็อยู่ที่ 8 วิเท่าเดิมนะ ก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าอูตะนะ เป็นทั้ง support เป็นตัว damage ก็ได้นะ แล้วก็ยังเป็นตัว summon อีกนะ ถือว่าเฟี้ยวเลยนะสำหรับเจ้าอุตะนะ ครบเครื่องอยู่นะเออติดอย่างเดียวนะ มึงไม่ให้ตังค์อ่ะแถมเพิ่มเลือดอีกด้วยอ่ะถ้ามึงมีอีก 2 อันนี้นะมึงครบเครื่องเลยอะไอตกงานแน่นอนนะเออก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าอุตะนะ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าอูตะนะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะมันน่าจะเป็นตัวละคร support แหละมีทั้งเรื่องของ damage เนาะแล้วก็สามารถ summon ได้นะเออก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เฟี้ยวอยู่นะสำหรับอัปเดตนี้เนาะก็อย่าลืมไปหาทำกันมาใช้นะเออแต่ที่ติดใจอย่างเดียวเลยคือทำไมพี่แกถึงไม่มี Miracle Shard ในอีเวนต์นะทั้งที่มันก็เป็นตัวละครตระกูลเดียวกับไอ้3-4ตัวที่เราเคยดูไปก่อนหน้านะเอออันนี้กูก็งงเหมือนกันนะเออก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าอูตะนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าละกันเนาะจะเป็นตัวอะไรนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว bye.